สวัสดีค่ะ Lucky Secret 269 เคล็ดลับความเฮงของกวางในวันนี้ กวางจะมาแนะนำในเรื่องของการจัดบ้าน ก็คือฮวงจุ้ยนะคะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ของกวางในแบบฉบับของกวางค่ะ กวางเชื่อว่าหลายๆ ท่านมักจะบูชาของที่เป็นมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เสริมโชค เสริมเงิน เสริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า หรือสำนักงาน ก็จะมีแม่นางกวัก แม่สาลิกาลิ้นทอง หรือของมงคลต่างๆ เพื่อที่จะเรียกเงินได้ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราทราบไหมคะว่า ของมงคลเหล่านี้เราจะจัดวางไว้ตรงไหนดี วันนี้กวางมีคำตอบให้ค่ะ และแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ทุกๆ บ้าน ทุกร้านค้า ทุกสำนักงาน จะต้องจัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภความเป็นมงคล ไว้ด้านหน้าของบ้านของร้านของสำนักงานใช่ไหมคะ แต่วางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโซนซ้ายโซนขวาหรือโซนไหน เนี่ยค่ะสำคัญที่สุดเลย กวางแนะนำว่า ถ้าเราหันหน้าเข้าหาบ้านของเรา หรือร้านค้าของเรา หรือสำนักงานของเรา ให้จัดวางของบูชาของเป็นมงคลในเรื่องของการเรียกทรัพย์เรียกโชค ไว้ด้านขวามือนะคะ โซนด้านหน้า ด้านขวามือของเรา ถ้าเราหันหน้าเข้าหาบ้าน หาร้านค้าของเรา แต่ถ้าเราหันหน้าออกข้างนอกก็จะอยู่โซนซ้ายมือ และตรงส่วนด้านหน้าข้างหน้าเลยนะคะ นี่คือที่จัดวางที่ดีที่สุด เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะโซนนี้คือโซนในเรื่องของการเงินค่ะ ถ้าการเงินดี การเงินคล่อง เงินก็จะไหลเข้ามาได้ง่าย โซนตรงนี้คือโซนเรียกทรัพย์ โซนเรียกเงิน เป็นโซนที่ดีที่สุด โซนด้านนี้เราจะต้องจัดวางให้สวยงาม ให้ดีที่สุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้มงคล หรือสิ่งของมงคลที่เราบูชานะคะ อย่าลืมนะคะ โซนสำคัญที่สุดเลยค่ะ โซนนี้ และครั้งหน้าจะเป็นเคล็ดลับความเฮงเรื่องอะไรนั้น รอติดตามชมกวางใน Lucky Secret 269 ได้ทุกช่องทางได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้กวางก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ